นี้เลยทำการผัดหมี่ซั่ว กระทะที่สอง เริ่มจากเจียวเห็ดหอม วันนี้วันนี้ดูหน้าดูหน้าคนทำ
มันนั่นเอามา
ผิดแปลกไป
ดูหน้าคนผัดอะ
นานๆกินฝีมือพี่พงษ์ไม่มั่นใจเลยว่าจะกินได้ไหม
ถ้าไม่ใช่เทศกาลสำคัญนี่ไม่ทำมะเนี่ย
เดี๋ยวผัดไปก่อน
ผัดให้มันเจียวให้มันทำมันทำแมงเลยเด้
ให้ช่างแอร์มาทำกับข้าวเนี่ย
โอ้ไปกลับไปจับไขควงกับคีเหมือนเดิมไป
เหรอ เดี๋ยวจะมีคนหอมนะ
เส้นหมี่ซั่วที่ใส่ลงไปนี้เราต้มจนสุกแล้ว แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรส
มาค่ะ
แล้วก็น้ำตาล ตามด้วยซีอิ๊วเห็ดหอม
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้สิ
แล้วก็พริกไทย ดูดูฝีมือ
เดี๋ยว
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อร่อยกับห้อง ฝีมือเองนะ
เปล่าหรอกกลิ่นพริกไทยลอยขึ้น
วันนี้
เข้าจมูกพอดีไง
ตามด้วย กะหล่ำปีแล้วก็แครอท โหลีลานี่แบบ
ไอ้สาวเต็มอย่างเงี้ยนะมาอยู่ตามเขาเลยนะ
มันรอพื้นทำเสร็จก่อนเดี๋ยวก็ขยับเตาใหม่
คุณแม่ก็ขยับมา
โอ้สาคนเข้ากันด้วยเว้ย ผักยังไม่ทำหน้าสลดเลย แต่คนทำนี่แบบหน้าสลดไปแล้วเนี่ย ผัดหมี่ซั่วเจ วันนี้สาธิตการทำโดยพี่พงษ์ หมี่ซั่วเจจากเพจเจและมังสวิรัติ by เรียว